สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดชอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป .6 ในหน้าที่ 10 นะคะ ก็จะเป็นการอ่านหนังสือเรียนแล้วก็จะมาตอบคำถามกันนะคะ จากหน้าก่อนหน้านี้เราก็อ่านไปแล้วเป็นภาษาพาทีและในหน้านี้ก็จะเป็นหนังสือวรรณคดีลำนำนั่นเองนะคะน้องๆทุกคนน่าจะมีกันครบอยู่แล้ว เราก็จะไปอ่านกันที่บทที่ 1 ค่ะในเรื่องชมรมคนรักวรรณคดีนะคะ ใครที่ยังไม่ได้อ่านไปอ่านก่อน ส่วนใครที่อ่านแล้วเดี๋ยวเรามาตอบคำถามพร้อมกันเลยค่ะ ไปดูกันที่ข้อที่1นะคะเขาให้ประโยคนึงมาเขาบอกว่า แต่น่าเสียดายที่เธอไม่ยอมออกมาพบฉันอีก ฉันรู้นะว่านี่คือความตั้งใจของเธอ เธอในข้อความดังกล่าวหมายถึงใคร และอะไรคือความตั้งใจของเธอคนนั้นนะคะ ถ้าอ่านเนี่ยเราจะเจอประโยคนี้ตั้งแต่ตอนต้นเรื่องเลย ใช่ไหมที่เขาบอกว่า แต่น่าเสียดายที่เธอไม่ยอมออกมาพบฉันอีก ฉันรู้นะว่าเนี่ยคือความตั้งใจของเธอ เพราะฉะนั้นเธอในที่นี้คือใครพูดแล้วหมายถึงใคร โอเค คนพูดคือใครก่อนเอางี้นะคะ คนพูดก็คือชาลี แล้วเธอในที่นี้หมายถึงใคร เธอที่เขาหมายถึงที่ชาลีหมายถึงเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนไกลนะคะ เป็นผมแกละ ใช่ไหมเราจะรู้จักเขามาตั้งแต่ช่วงป .4 ป .5 แล้วนะคะผมแกละจะโผล่มาในหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ แล้วความตั้งใจของเธอหรือความตั้งใจของผมแกละคืออะไร ความตั้งใจของผมแกละนะคะ นับต่อจากนี้ที่เขาไม่ยอมออกมาพบชาลีอีก เพราะเขานะคะ อยากให้ชาลีค่ะ อยากให้ชาลี เรียนรู้ด้วยตนเองนั่นเองนะคะฝึกหัดเรียนรู้ด้วยตัวเองเขาก็เลยอ่ะฉันไม่ออกมาแล้วเธอลองค้นหาด้วยตัวเองดูนะอะไรอะไรใหม่ๆประมาณนั้นนะคะโอเคเนาะ โอเคนะคะ ทีนี้ต่อมาในข้อที่ 2 ชาลีทำอะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเมื่อเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ใช่ไหมทำอะไรบ้างที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเนาะที่เขาเขียนเล่าให้ผมแกละฟังนะคะเล่าให้ผมแกละอ่านใช่ไหมอย่างแรกเลยเขาเล่นเกมคอมพิวเตอร์น้อยลงค่ะ ก็คือเป็นคนที่ เล่นเกมน้อยลงนะคะ เล่นเกม คอมพิวเตอร์ใช่ไหมเล่นเกมคอมพิวเตอร์ น้อยลงนะคะน้อยลง แล้วข้อที่ 2เขาทำอะไรมากขึ้น เขาอ่านหนังสือมากขึ้นค่ะ อ่านหนังสือมากขึ้น มีการบอกโดยเฉพาะด้วยใช่ไหมหนังสือที่เขาเน้นอ่านมากขึ้นเนี่ยเขาอ่านอะไรเอ่ย จากที่เราอ่านมาโดยเฉพาะวรรณคดีไทยนั่นเองนะคะ ที่เขาอ่านเยอะขึ้นเนาะเรื่องราวต่างๆ มากมายวรรณคดีไทยเนี่ยสนุกมากเลยนะคะ ลองหาอ่านดู เริ่มง่ายๆจากขุนช้างขุนแผนแบบนี้ก็ได้นะคะ พระอภัยมณีแล้วก็อาจจะเป็นรามเกียรติ์นี่ยากหน่อยนิดนึงนะคะ เอาง่ายๆคือพระอภัยมณีกับขุนช้างขุนแผนลองอ่านดูสนุกอยู่นะคะ โอเคเขาทำอะไรบ้างก็มีเล่นเกมคอมพิวเตอร์น้อยลงแล้วก็อ่านหนังสือมากขึ้นโดยเฉพาะวรรณคดีไทยนะคะโอเคทีนี้ต่อมาในข้อที่3เขาถามว่าชาลีเนี่ยชวนมะปรางทำอะไรแล้วมีเหตุการณ์อะไรที่จูงใจให้ชาลีสนใจนะคะแล้วก็คิดที่จะทำสิ่งนี้กับมะปรางนะคะชวนมะปรางทำอะไรอย่างแรกเลยก็คือ ชวนมะปรางตั้งชุมนุมหรือชมรมชวนกันตั้งชมรมนั่นเองนะคะ ชวนกัน ตั้ง ชมรมนะคะชมรมชื่ออะไรที่เราอ่านมาเดี๋ยวเราจะได้ตอบเนาะแล้วทีนี้เขาถามว่ามีเหตุอะไรที่จูงใจให้ชาลีคิดจะทำสิ่งนี้ก็คือคิดจะตั้งชมรมนี้ขึ้นมานะคะมีเหตุจูงใจอะไรบ้างเอ่ยใช่ไหม เหตุจูงใจแล้วเราไปตอบกันนะคะก็จะมีดังนี้ค่ะ เหตุจูงใจนะคะก็คือเกิดจากการนะคะพบว่าเรื่องราวในวรรณคดีเนี่ยล้วนน่าสนใจมีภาษาที่ไพเราะนะคะมีข้อคิดที่เป็นประโยชน์แล้วก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยหันมาสนใจวรรณคดีมากขึ้นนั่นเองเขาก็เลยไปชวนมะปรางนะคะชวนกันตั้งชมรมนี้ขึ้นมาเนาะทีนี้ต่อไปในข้อที่4นะคะจากการตั้งชื่อชมรมของมะปรางนักเรียนคิดว่าควรมีกิจกรรมอะไรบ้างที่ตรงกับชื่อดังกล่าวนะคะมะปรางตั้งชื่อว่าไงการตั้งชื่อชมรม เขาตั้งว่าชมรมคนรักวรรณคดีใช่ไหมคะชมรมคนรักวรรณคดีแล้วทุกคนคิดว่าในชมรมเนี้ยควรมีกิจกรรมอะไรบ้างถึงจะตรงกับชื่อที่ว่าคนรักวรรณคดีนะคะการที่จะเป็นคนรักวรรณคดีแน่นอนว่าจะต้องมีการชอบอ่านวรรณคดีต่างๆใช่ไหมพอชอบอ่านแล้วเราจะสามารถนำเนื้อเรื่องต่างๆที่เราอ่านเนี่ยมาประยุกต์ใช้ได้อย่างไรบ้างใช่ไหมคะแน่นอนว่าวรรณคดีใช่ไหมเป็นเหมือนนิทานหรือว่าละครเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นเราอาจจะสามารถนำมาเกิดเป็นกิจกรรมการแสดงละครด้วยก็ได้ถูกต้องไหมใช่นะคะการแสดงละครก็ได้ ต่อมาในข้อที่2ทำอะไรได้อีก ในวรรณคดีใช่ไหมคะส่วนมากเขาจะชอบแต่งเป็นกลอนหรือว่าบทร้อยกรองนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเขาก็จะมีการอ่านใช่ไหมอ่านเป็นทำนองเสนาะหรือว่าเหมือนเราเคยได้ยินไหมอาขยานประมาณนั้นนะคะก็อาจจะมีการจัดให้อ่านทำนองเสนาะด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะแล้วก็ต่อไปอันที่3นะคะอันที่3เป็นยังไงอ่านหนังสือใช่ไหมเรารักวรรณคดีเราก็จะเลือกอ่านวรรณคดีเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เอ๊ะเห็นชื่อแล้วเราสนใจใช่ไหมคะเราก็จะอ่านค่ะอ่านหนังสือแล้วก็นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังไปพร้อมๆกันใช่ไหมคะ เผื่อว่าเพื่อนๆสนใจอย่างเงี้ยก็อาจจะมายืมหนังสือกันอ่านก็ได้ หรือเราสนใจเรื่องที่เพื่อนเล่ามา เราก็อาจจะไปยืมหนังสือเพื่อนอ่านก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอ่านหนังสือแล้วนำเรื่องค่ะ แล้วนำ เรื่องใช่ไหมแล้วนำเรื่อง มาเล่าให้เพื่อนฟังนะคะ มาเล่า ให้ เพื่อน ฟัง แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอ่านแล้วนำเรื่องมาเล่าให้เพื่อนฟังนี่ก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆนั่นเองนะคะต่อมาข้อสุดท้ายค่ะ ถ้านักเรียนต้องการตั้งชมรมส่งเสริมภาษาไทย นักเรียนจะตั้งชื่อว่าอะไรและจะดำเนินการจัดตั้งอย่างไรนั่นเองนะคะ ถ้าต้องการตั้งชมรมใช่ไหมส่งเสริมภาษาไทยเนี่ยจะตั้งขึ้นมาแล้วเราจะตั้งชื่อว่าอะไรแล้วจะดำเนินการจัดตั้งอย่างไรบ้าง ตอบข้อแรกค่ะจะตั้งชื่อว่าอะไรข้อแรก ตั้งชื่อว่านะคะจะ ตั้งชื่อว่า จะตั้งชื่อ ว่าอะไรดี ชมรมนะคะที่เกี่ยวกับภาษาไทยใช่ไหมพี่สมมติขึ้นมานะอาจจะเป็นชมรมสนอสารนะคะ สนอสาร อ่านทำนองสนอค่ะ ชมรมสนอสารอ่านทำนอง สนอแบบนี้ได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะแบบนี้ก็ได้ แล้วทีนี้จะมีวิธีการดำเนินการจัดตั้งอย่างไรบ้างนะคะจะดำเนินการจัดตั้งอย่างไรบ้าง ข้อที่1ค่ะแน่นอนว่าเราก็จะต้องมีการ ประกาศรับสมัครใช่หรือไม่ ประกาศรับสมัครสมาชิกในชุมนุมนั่นเองนะคะในชมรมของเรานะคะ ประกาศรับสมัครสมาชิกค่ะ ประกาศรับสมัครสมาชิก ที่มีความสนใจใช่ไหม ที่มีความ สนใจ นะคะ ที่มีความสนใจ ในชมรมนะคะใน ชมรมนี้ ในชมรมนี้แบบนี้นะคะต่อไปข้อที่2ข้อที่2ทำไงอ่ะข้อที่2ก็คือการ ฝึกอ่านใช่ไหมคะพอได้สมาชิกเข้ามาแล้วเราก็ต้องมีการดำเนินการคือการฝึกอ่านเป็นทำนองเสนาะนั่นเองโดยเราอาจจะคัดมาจากวรรคทองต่างๆนานาของสุนทรภู่หรือของวรรณคดีเรื่องไหนก็ตามนะคะที่เป็นวรรคทองวรรคทองคืออะไรคือบทเด่นๆที่คนเขาชอบจำได้อะไรแบบนี้ที่แต่งแล้วเฮ้ยคนจำได้เพราะว่ามันเพราะแบบนี้นะคะเราก็เลือกมาอ่านด้วยนะคะประมาณนี้นะแล้วก็ข้อที่3นะคะข้อที่3เราจะทำยังไงก็ เราจะทำโดยการนำคุณครูค่ะ นำคุณครู เพื่อนะคะเพื่อ หาเวทีนะคะ เพื่อหาเวที เพื่อหาเวทีสำหรับแสดงความสามารถนะคะโอเคสำหรับ แสดงความสามารถว่าสมาชิกของเราสามารถท่องอาขยานหรือว่าอ่านทำนองเสนาะได้นะอะไรประมาณนั้นนะคะแสดงแล้วก็ความ สามารถ แบบนี้ก็ได้เรียบร้อยไหมคะเรียบร้อยแล้วนะคะตอบคำถามทั้ง5ข้อก็จะมีประมาณนี้นะคะไว้กลับมาเจอกันใหม่ในหน้าต่อไปหน้าที่12นั่นเองนะคะอย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe รอไว้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย